อ่าสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับก็ วันนี้ครับจะมาแนะนำนะครับเทคนิคกินโปรตีนให้ได้ประโยชน์นะครับเอาแบบโปรตีนอย่างเดียวเลยนะ สำหรับผู้ป่วยนะครับโรคไตเรื้อรังนะครับซึ่งมันจะแยกกันผมจะเน้นว่า ระยะก่อนฟอกกับระยะหลังฟอกนี่ไม่เหมือนกันนี่ตรงนี้เป็นประเด็นเลยนะก่อนฟอกกับหลังฟอกไม่เหมือนกันนะครับระยะก่อนฟอกนะครับจะแบ่งเป็นไตวายเรื้อรังเนี่ยมันมีห้าระยะนะระยะก่อนฟอกเนี่ยก็ระยะหนึ่งถึงห้าเนี่ยยังไม่ได้ฟอกหรอกระยะห้าเนี่ยก็คือว่าจะตัดสินว่าใกล้จะฟอกแล้วว่าจะฟอกหรือยังนะครับ คือระยะหนึ่ง สอง สามเนี่ยการทานโปรตีนเนี่ยก็ยังไม่แบบซีเรียสอะไรมากก็ทานทั่วไปนะครับแต่ระยะสี่ระยะห้าคือค่าไตหรือค่าการกรองของไตดูง่ายๆที่ จี เอฟ อาร์ เนี่ยถ้า จี เอฟ อาร์ ท่านแบบต่ำมากๆหรือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องดูแล้วว่าเรื่องของโปรตีนเนี่ยจะต้องลดลงนะครับปริมาณที่แนะนำเนี่ยก็คือประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัมต่อกิโลนะครับ ฟังชัดๆนะครับถ้ายังไม่ได้ฟอกนะ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัมต่อกิโลแต่ถ้าฟอกแล้วเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดแปด กรัมถึง หนึ่ง กรัมต่อกิโลได้นะครับเอา safe safe คือที่ ศูนย์จุดแปด ขึ้นไปนะ แต่แต่ถ้ายังไม่ฟอกเนี่ยต้องน้อยกว่านั้นคือคือใกล้ฟอกแล้วเราไม่อยากฟอกใช่ไหมเราต้องยืดอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนมากไปไม่ได้เอา ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัมต่อกิโลแต่ถ้าฟอกแล้วเนี่ย ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง ได้บางที่ให้ หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง เลยซึ่งผมคิดว่าเอาสักประมาณหนึ่งแล้วกันนะหนึ่งกรัมต่อกิโลเนี่ยประมาณนี้ก็จะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคำนวณยังไงเอาที่ท่านน้ำหนักห้าสิบกิโลแล้วกัน ถ้าห้าสิบกิโลเนี่ยถ้าท่านยังไม่ฟอกก็คูณ ศูนย์จุดแปด ไป ยังไม่ฟอกก็คือคูณ ศูนย์จุดหก ก็ได้อ่ะคูณ ศูนย์จุดหก ยังไม่ฟอกห้าสิบคูณ ศูนย์จุดหก ก็สามสิบกรัมต่อวันนะครับสามสิบกรัมต่อวันก็คือถ้าทานสามมื้อก็แบ่งมื้อละสิบกรัมโปรตีนสิบกรัมดูยังไงนะครับหนึ่งฝ่ามือหนึ่งฝ่ามือของท่านหรือหนึ่งฝ่ามือของผมเนี่ยมันต่างกันไม่เท่าไหร่หรอกแล้วก็หนาเท่านิ้วก้อยเนี่ย มีโปรตีนประมาณยี่สิบกรัมถ้าเป็นเนื้อสัตว์ถ้าคิดไม่ออกไปดูอ่าอกไก่ ชิ้นหนึ่งที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะไปดูเลยนะครับอกไก่เนี่ยที่แพ็คมาเป็นซองเนี่ยจะมีโปรตีนยี่สิบกรัมแปลว่าท่านกินได้มื้อละครึ่งชิ้นสามมื้อถ้าท่านทานอาหารวันละสองมื้อก็ทานได้ อ่าชิ้นครึ่งต่อมื้ออ่าอ่าประมาณนั้นใช่ไหมผมคำนวณถูกใช่ไหม <laughs> ไม่ถูกไม่ถูกผิดทานได้อ่า ถ้าถ้าท่านทานวันละสองมื้อนะครับก็แบ่งไปนะครับก็ประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ชิ้นโอ้คิดแล้วงงอ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านฟอกเลือดแล้วอ่าประมาณหนึ่งกรัม นะหนึ่งกรัม per กิโลหรือ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง ก็ลองดูแล้วกันนะครับหนึ่งก็ได้คิดง่ายๆ คูณ ห้าสิบ ก็ ห้าสิบ กรัมนะครับก็ได้ประมาณ สอง ชิ้นครึ่ง อกไก่ประมาณ สอง ชิ้นครึ่งนะครับใหญ่เท่าฝ่ามือหนาเท่านิ้วก้อยนะครับ โปรตีนที่แนะนำให้ทานนะโปรตีนที่แนะนำให้ทานต้องเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพเน้นเลยโปรตีนที่มีคุณภาพ โปรตีนอะไรมีคุณภาพนะครับก็หนึ่งก็คือไข่ขาวนี่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพนะครับสองอกไก่นะครับลอกหนังเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพอาหารทะเลกุ้งอย่างนี้ทานได้ปลาหมึกจริงๆก็ทานได้นะครับผสมผสานกันไป แต่พวกหมูที่เป็นเนื้อค่อนข้างแดงนี่เขาเรียกเนื้อแดงสัตว์เนื้อแดงเนี่ยก็ดูว่ามันเนื้อมันสีแดงๆอ่ะอันนี้น้อยหน่อยทานได้ไหมได้แต่อย่าเยอะเกินไปหมูนิดหน่อยอย่าเยอะเกินไปนะครับเนื้อวัวเนื้อ อย่างอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับก็เน้นเน้นเป็นไก่แล้วก็เน้นเป็นอาหารทะเลเป็นปลาเนี่ยเยี่ยมนะครับปลาทานได้นะครับก็แนะนำเป็นโปรตีนกลุ่มพวกนี้แล้วก็ไข่ขาวนะครับจริงๆทานได้หลากหลายนะไม่ใช่ว่าห้ามทานอะไรอย่าอย่าไปซีเรียสมากนะครับเพราะว่าบางท่านไม่ทานอะไรเลยจนแบบโปรตีนในร่างกายต่ำมากแล้วก็แบบจะเห็นได้ว่าตัวแบบเล็กนิดเดียวแล้วมันจะอ่อนแอมากเลยจะแบบไม่สดชื่นนะครับเพราะนั้นทานให้ถูกต้องนะครับไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฟอกมันก็จะช่วยยืดอายุทำให้ท่านห่างจากการฟอกไตได้ยาวนานสำหรับท่านที่ฟอกแล้วก็จะทำให้ชีวิตท่านกระปี้กระเป๋าเป็นการฟอกไตที่แบบใช้ชีวิตได้โอเคนะครับนะครับก็อันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเลือกทานโปรตีนให้ถูกต้องนะครับแล้วก็มีความสุขทุกๆคนนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฟอกก็ขอให้ยืดเป็นสิบ สิบปีเลยไม่ต้องฟอกแต่ท่านที่ฟอกแล้วก็อยู่กับมันนะครับแล้วก็สู้กันไปด้วยกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย